ทุกคนจะทะเลาะกันไปทำไมครับเนี่ย ตอนนี้มันมีคนเสื้อเหลือง กับเสื้อส้มทะเลาะกัน แต่ถ้าผมมองแบบเป็นกลางให้พิธา พิธาเป็นคนที่กะล่อน ปลิ้นปล้อน
เป็นคลิปไวรัลในโซเชียลเลยนะคะคุณผู้ชมเมื่อหนุ่มตัวตึงอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งค่ะเขาออกมาอัดคลิปว่าตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกหนักใจมากๆค่ะไม่อยากจะให้เสื้อเหลืองและเสื้อส้มเนี่ยเขามาทะเลาะเบาะแว้งกันเลยนะคะก็เลยจะขอพูดค่ะในฐานะที่เป็นคนกลางนี่แหละสยบศึกรอยร้าวระหว่างเหลืองส้มนะคะแต่เอ๊ฟังไปฟังมากลางแบบใดไปชมค่ะ จัดหนักจัดเต็มอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับหนุ่มแคนอินฟลูเอนเซอร์ตัวตึงออกมาอัดคลิปไม่อยากให้คนเสื้อเหลืองกับคนเสื้อส้มทะเลาะกันแตกแยกกันในฐานะที่เป็นคนกลางก็อยากจะขอพูดสักหน่อยทุกคนจะทะเลาะกันไปทำไมตอนนี้มันมีคนเสื้อเหลืองกับคนเสื้อส้มเนี่ยทะเลาะกันแตกแยกกันมากเลยในฐานะที่ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เลือกข้างไม่อยู่ข้างแดงเอ้ยไม่อยู่ข้างเหลืองไม่อยู่ข้างส้มแต่ผมเนี่ยพูดตามเนื้อผ้ามองจากลุงตู่แล้วลุงตู่เป็นคนดีและคนเก่งเป็นคนที่รักชาติบ้านเมืองแต่ถ้าผมมองแบบเป็นกลางให้พิธาเนี่ยเป็นคนที่กระล่อนปลิ้นป้อนโกหกพูดไปเรื่อยทำงานก็ไม่เป็นโกหกได้ว่าตัวเองบริหารบริษัทตัวเองจนร่ำรวยสุดท้ายไม่ใช่หรอกเจ๊งนี่พูดในฐานะเป็นกลางนะ
เฮ้ย ทุกคนจะทะเลาะกันไปทำไมครับเนี่ย ตอนนี้มันมีคนเสื้อเหลือง กับเสื้อส้มทะเลาะกันแตกแยกกันมากเลย ในฐานะที่ผมเป็น คนหนึ่งที่ ไม่เลือกข้าง ไม่อยู่ข้างแดง เอ้ยไม่อยู่ข้างเหลือง ไม่อยู่ข้างส้ม แต่ผมขอพูดตามเนื้อผ้า มองจากลุงตู่และลุงตู่เป็นคนดีและคนเก่ง เป็นคนที่รักชาติบ้านเมือง แต่ถ้าผมมองแบบเป็นกลางให้พิธา พิธาเป็นคนที่กะล่อน ปลิ้นปล้อน โกหก พูดไปเรื่อย ทำงานก็ไม่เป็น โกหกด้วยว่าตัวเองบริหาร บริษัทตัวเองจน ร่ำรวย สุดท้ายไม่ใช่หรอก เจ๊ง นี่พูดในฐานะเป็นกลางนะครับ ไม่อยากให้ทุกคนทะเลาะกัน นะครับ แต่ลุงตู่เป็นคนดีครับ แต่พิธาเหี้ยครับ
นอกจากนี้หนุ่มแคนอินฟูตัวตึงยังได้อัดคลิปเพิ่มเติมอีกด้วยว่าหลังจากลงคลิปไปก็มีสลิ่มกับน้องสามนิ้วเนี่ยทักมาหาว่าพี่ขอให้พี่ตัดสินหน่อยเรื่องการเมืองว่าพรรคไหนดีกว่าขอเป็นกลางนะโอเคพี่จัดให้พรรครวมไทยสร้างชาติหรือลุงตู่เนี่ยเป็นคนโฆษณาไม่เก่งการโฆษณาให้คนมารักหรือว่าให้เห็นคนเห็นโฆษณาแกเนี่ยไม่เก่งแต่แกจะลงมือทำลงมือทำแบบไม่ได้สนใจใครว่าใครจะด่าใครจะว่าอะไร
หลังจากลงคลิปไปก็มี สลิม กับน้องสามนิ้ว ทักมาหาว่าพี่ ขอให้พี่ตัดสินหน่อยเรื่องการเมืองว่าพรรคไหนดีกว่า ขอเป็นกลางนะ โอเคครับพี่จัดให้ นานๆพี่จะออกมาพูดเรื่องการเมืองสักทีนะ แต่ไม่ค่อยอยากยุ่งเท่าไหร่แหละ แต่ขอพูดแบบเป็นกลางๆก็แล้วกันนะครับ คือพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะ หรือลุงตู่เนี่ยนะ แกเป็นคน โฆษณาไม่เก่งบอกเลย การโฆษณาให้คนมารัก หรือว่าให้คนเห็นผลงานแกไม่เก่ง แกแกจะลงมือทำนะครับ ลงมือทำ ทำแบบ ไม่ได้สนใครว่าใครจะด่าใครจะอะไรก็แล้วแต่ แกทำงานอย่างเดียว สร้างถนนหนทาง สร้าง โครงสร้างพื้นฐาน ให้ทุกคนได้เดินไปแบบสะดวกสบายที่สุด ไม่จำเป็นว่าแกสร้างแล้วหากพรรคใดได้เป็น ก็ให้ทุกคนก็ได้ใช้ไปเหมือนกัน ได้ต่อยอดไปเหมือนกัน แกไม่กลัวว่าคนอื่นจะได้หน้า แต่แกทำด้วย ความที่แกรักชาติจริงๆ
ส่วนพรรคก้าวไกลก็เป็นพรรคที่ดีได้อันดับหนึ่งแต่ว่านั่นแหละติดที่ว่าติดคือได้เพราะตามกระแสส่วนมากก็จะใส่ร้ายพรรคของคนอื่นเป็นพรรคที่เรียนจบสูงน่าจะมีวุฒิภาวะเยอะพูดในสภาก็จัดจ้านและก็นับเลขไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่แต่ก็เอาเถอะครับเป็นคนที่พูดตรงตรงตรงหยาบคายเท่าไหร่ก็โอเคแต่มันก็จะสะทุนหน่อยแต่ก็โอเคทุกคนก็รับได้บางคนก็จะทำแบบรู้ทุกอย่างแต่ก็ไม่ได้รู้อะไรเลย
ส่วน พรรคของคุณก้าวไกลนะครับ ก็เป็นพรรคที่ดีครับ ได้อันดับหนึ่ง แต่ว่านั่นน่ะต่อติดนึง ติดนิดนึงคือได้เพราะตามกระแส ส่วนมากก็จะใส่ร้ายพรรคของคนอื่น แต่แกข้อดีนะ ใส่ร้ายแต่พรรคคนอื่น เป็นพรรคที่แบบว่าโอ้เรียนจบสูงครับ เรียนจบสูง น่าจะมีวุฒิภาวะเยอะนะครับ พูดในสภาก็ฉักฉานนะครับ แต่นับเลขไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เอาครับ เป็นคนที่พูดตรงๆครับ พูดตรงๆ ไม่หยาบคายเท่าไหร่ครับ นะครับ คือก็โอเคนะ อาจจะมันอาจจะบางครั้งมันจะไม่ใช้ใน ในชุมชนแบบบางทีมันจะสะทุนหน่อยอะไรนะ มันก็สะทุนแต่ว่าโอเค สะทุนแต่ทุกคนก็รับได้นะครับ พูดจาหยาบคายครับ นิดนิดหน่อยไม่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 เยอะไม่เยอะ น่าจะเป็นทั้งพรรคอะครับ อืม แล้วก็ส่วนมากก็จะทำเป็นบางคนก็จะทำแบบว่ารู้ทุกอย่าง แต่ก็ไม่ได้รู้อะไรเลย แต่ก็ดีครับ ยังดีที่กล้าเปิดเผย ให้ทุกคนรู้ว่า โอเค เราโง่ แต่ก็ไม่โง่จริงไงครับ บางทีก็โง่เล่นโง่จริงครับ
แบบนี้เขาเรียกว่ากลางของแท้ไหมล่ะคะคุณผู้ชม โอ้โห จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ จะมาสยบศึกรอยร้าวระหว่าง เหลือง-ส้ม หรือว่าจะมาทำให้ เหลือง-ส้ม เนี่ยทะเลาะกันไปอีกอ่ะคุณผู้ชมก็ฟังเอาไว้เป็นแบบเรื่องราวบันเทิงบันเทิงก็แล้วกันค่ะว่าหนุ่มแคนเขาอยากจะออกมาระบายความในใจนะคะ ว่าเขาขอพูดในฐานะที่เป็นกลางสักหน่อย แต่ว่ากลางแบบนี้สงสัยจะทำเอาด้อมส้มเนี่ยดิ้นกันไปเป็นแถบๆละค่ะและสำหรับใครนะคะที่อยากจะติดตามข่าวสารกลับมาติดตามกันได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทีมข่าว TOPUPDate ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ